นะครับ การตั้งเป้าหมายนะครับ คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาเรามาเทรด forex อย่างเงี้ย เป้าหมายของแต่ละคน ขนาดพอร์ตของแต่ละคน mindset ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ต้องเข้าใจก่อน ยกตัวอย่างง่ายๆครับ บางคนเทรดเน้นเก็งกำไรระยะสั้น ระยะสั้นขนาดไหน สั้นในความหมายของผมนะ นะครับ ถ้านี่นักลงทุน day trade ก็คือสั้นแล้ว แต่สั้นในความหมายของผมคือ สั้นขนาดที่ว่าเก็บกำไร ห้าสิบ ถึง สองร้อย จุด อ่า นั่นคือคนที่เทรดสั้น หรือบางคนเน้นเทรดตั้งเป้าสัปดาห์ละ ห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนปั้นพอร์ตพันเหรียญไปหมื่นเหรียญ เห็นไหมครับ ก็จะใช้คนละเทคนิค คนละ mindset คนละสไตล์การเทรด ฉะนั้นนะครับ ผมอยากให้คนทุกคนเนี่ยกลับมาตั้งสติกับตัวเองก่อน โอเคไหม ตั้งสติก่อนว่า เฮ้ย เรามาเทรด forex เนี่ย เราจะมาเทรดแบบไหนหนึ่งครับ เทรดเพื่อปั้นพอร์ตแล้วเปลี่ยนชีวิตไปเลย เหมือนที่ผมทำก็คืออ่ะเหมือนเมื่อวานผมก็ถอนไปหมื่นเหรียญนึกออกไหมโอ้ก็ใช้ไม่หมดแล้วเดือนละหมื่นเหรียญอยู่ชนบทใช้อะไรเยอะแยะ <laughs> ถูกไหมเออนะครับเงินเหลือก็ไปซื้อต้องซื้อที่ เราต้องเข้าใจบริบทแล้วว่าเรามาเทรด forex เพื่ออะไรนะครับเทรดเพื่อปั้นพอร์ต หรือเทรดเพื่อที่จะหา cash flow กระแสเงินสด นึกออกไหมฮะเออซึ่งมันทำได้ทั้งสองอย่าง แล้วแต่ว่าคุณจะตั้งเป้าหมายแบบไหน หรือคุณจะมี สอง พอร์ต พอร์ตหนึ่งเทรดเพื่อปั้น จนมันโตเป็นหมื่นเหรียญเป็นแสนเหรียญ หรืออีกพอร์ตหนึ่งเอาไว้สร้าง cash flow ก็ได้ แต่คุณต้องชัดเจนในแต่ละพอร์ตว่าพอร์ตนี้เอาไว้ทำอะไร วัตถุประสงค์หลักของฉันที่จะเทรดในพอร์ตนี้ที่จะเทรดในวันนี้ ที่จะเทรดในสัญญาณนี้ เทรดเพื่ออะไร ปั้นพอร์ตเหรอ หรือจะทำ cash flow เฉยๆ แบบได้ปุ๊บถอนมาใช้นึกออกไหมครับ เพราะแต่ละอย่างมันจะมีไม่เหมือนกันจริงๆนะ โอเคไหม เหมือนบางเทคนิคอ่ะเหมือนพี่ๆเพื่อนๆที่ห้อง วี ไอ พี ก็นะผมเปิดเต็มที่นะ ใครอยากแชร์เทคนิคอะไร อยากแชร์อะไรก็คือแชร์เต็มที่ทุกคนก็แชร์กันสนุกมากนะครับ แต่ด้วยความที่เฮ้ยบางทีเราแชร์กันเยอะ แล้วเราไม่รู้จะรับความรู้ตรงไหน ผมให้คุณตั้งอย่างนี้ คือทุกคนในห้อง วี ไอ พี แชร์ได้นะครับ ผมยินดีมากเลยทุกคนแชร์เทคนิคมา โอเคไหมเออผมก็แอบจดอยู่นะ เฮ้ยอันนี้น่าสนใจนึกออกไหมครับ ผมก็ยังเรียนรู้กับทุกคนอยู่ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากเลยก็คือ คนที่เข้ามาแล้วรับเทคนิคนะครับ ต้องมีวัตถุประสงค์ก่อนว่าเราจะปั้นพอร์ตไหม หรือเราจะเทรดเพื่อเอา cash flow เอาเงินมาใช้จ่าย นึกออกไหมครับ วัตถุประสงค์ต่าง วิธีการต่าง แนวคิดต่าง mindset ต่างกันอย่างสิ้นเชิง